สวัสดีครับ ผมวุฒิชัยนะครับ วันนี้จะมาแปลเพลง Shoot at the Night นะครับ ของ The Killer นะครับ ฟังกันเลยครับ
Once in a lifetime, and suffering the fool.
นะครับท่อนนี้ก็ร้องว่า One in a lifetime นะครับ The suffering of fool นะครับ One in a lifetime ก็คือครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ The suffering of fools ก็คือความเจ็บปวดนะครับ suffering of fools ก็คือ fool ก็คนก็โง่นะครับโง่โง่คนหนึ่ง คนที่ไม่ได้เก่งอะไรนะครับ ก็ความเจ็บปวดของชีวิตก็โง่ชีวิตหนึ่งนะครับ
To find our way home.
To find the way home นะครับ ก็คือที่ตามหาทางกลับบ้านครับ คือชีวิตของคนคนหนึ่งครับที่ตามหาทางกลับบ้านนะครับ ใน MV เนี่ยคือมันจะมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ไปทำงานนะครับ อยู่ที่ลาสเวกัสน่าจะลาสเวกัสนะครับทำคาสิโนนะครับ ก็ทำงานไปอยู่มีชีวิตไปวันๆอย่างเงี้ยครับ
To breaking these bones.
To break in this bone นะครับ ก็คือ break ก็คือทำลายนะครับทำลาย this bone ก็คือ this bone เนี่ยน่าจะหมายถึง อันนี้ผมเดาเอาน่าว่าจะหมายถึงความเจ็บปวดนะครับ คือเพื่อที่จะทำลายความเจ็บปวดนี้ทิ้งไปซะ ก็คือความเจ็บปวดจากการของชีวิตนะครับ ชีวิตที่ทำงานอยู่อย่างเงี้ยนะครับ คือไม่ได้มีความสุขกับการทำงานนะ อันนี้ผมน่าจะหมายความว่าอย่างนี้นะครับ
Once in a lifetime.
ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ
Oh, give me a shot at the night.
นะครับ Give me a shot the night นะครับ Give me a shot the night นะครับ ก็คือให้โอกาสฉันสักครั้งในคืนนี้นะครับ ก็คือ give me a shot ก็คือ shot หนึ่งก็คือขอให้ฉันได้สักครั้งหนึ่งก็คือให้โอกาสฉันสักครั้งในคืนนี้ at the night นะครับ
Give me a moment.
นะครับ give me a moment นะครับ ให้ขอโอกาสฉันสักช่วงเวลาหนึ่งนะครับ
Some kind of mysterious.
นะครับ some kind of mysterious นะครับ ก็คือด้วยเวทมนต์อะไรสักอย่างนะครับ ขอโอกาสให้ฉันสักครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ว่าด้วยเวทมนต์บางอย่างนะครับ ให้โอกาสฉันสักครั้งในคืนนี้นะครับ Give me a moment
Once in a lifetime.
We're breaking all the rules.
The breaking of the roof ก็คือ one in a lifetime คือครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ The breaking of the roof ก็คือทำลายหลังคานั้นกั้นออกไป ทำลายหลังคากั้นนั้นออกไปก็คือ ทำลายกำแพงกั้นนะครับ ที่กั้น อารมณ์ประมาณว่าเราอยู่ ในกรอบนะครับในกรอบที่ต้องทำงานทุกวันนะครับ ทำงานอยู่เดิมๆเหมือนเดิมใช้ชีวิตเดิมๆอยู่อย่างนั้นเหมือนเดิมนะครับ คือไม่ได้มีความสุขนะครับก็คืออยากจะทำลายกำแพงนั้นออกไปนะครับ
To find that our home
To find their home ก็คือตามหาบ้านที่แท้จริงนะครับที่แท้จริงของเรานะครับ
has long been outgrown.
Has long been outgrown นะครับก็คือ has long been outgrown อันนี้เท่าที่ผมเข้าใจก็คือน่าจะแปลว่า บ้านหลังนั้นคือที่มันอยู่ข้างนอกนั้นมานานแล้วนะครับแต่เพียงแต่ว่ามันรอเราออกไปตามหานะครับ
So throw me a lifeline.
Draw me a lifeline นะครับก็คือ ได้โปรดขีดเขียนเส้นชีวิตนะครับ Life ก็คือชีวิต line คือเส้นครับได้ Draw me a lifeline ก็คือได้ ขีดเขียนเส้นชีวิตของฉันทีนะครับ
'Cause honey, I got nothing to lose.
ครับ cause honey honey ก็คือแบบที่รักอะไรนะครับเพราะที่รักนะครับ I got nothing to lose ก็คือ ฉันไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับ I have got nothing to lose ก็คือฉันไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้วนะครับก็คืออารมณ์ประมาณว่าขอให้เธอนะครับช่วยขีดเขียนเส้นชีวิตของฉันทีนะครับ
Once in a lifetime.
ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ
Once in a lifetime. Oh, give me a shot at the night.
ขอโอกาสฉันสักครั้งในคืนนี้นะครับ ให้ฉันได้ใช้สักช่วงเวลาหนึ่งด้วยเวทมนต์อะไรสักอย่างนะครับ สักช่วง
Give me a moment, some kind of mysterious. Give me a shot at the night.
ครับ Look at my reflection in the mirror นะครับ ก็คือดูภาพสะท้อนของฉันในกระจกนั่นสินะครับ in the mirror reflection คือภาพสะท้อนนะครับ
Underneath the power of the light.
Underneath the power of the light ก็คือภายใต้พลังของแสงสว่างนั้นนะครับ underneath คือภายใต้พลัง the power คือพลังนะครับ of the light ก็คือแสงสว่างนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นคอรัส เป็นท่อน ก็เนื้อเพลงก็มีแค่นี้นะครับ I feel like I'm losing the fight ก็คือฉันรู้สึกว่าฉันจะไม่ต้องต่อสู้อีกแล้วนะครับ ถ้าให้โอกาสก็คือ Give me a shot ก็คือถ้าฉันได้โอกาสครั้งนี้ก็คือฉันคงไม่ต้องมาต่อสู้ดิ้นรนอีกต่อไปแล้วนะครับ ก็คือได้เป็นอิสระแล้วจาก อันนี้แนะนำให้ไปดูใน MV นะครับ MV ของ Shot at the Night นะครับ เป็น MV ที่ ก็ สวยงามครับทำมาดีมากเลยครับ ที่ไม่ได้ทำเอา MV มาก็คือเพราะกลัวติดลิขสิทธิ์นะครับ ครับในเพลงก็มีแค่นี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ